ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่องดีโต้แล้วก็คุยเอกสตอรี่ไม่ <laughs> ยังไม่ได้จับจ้องใช่ไหมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับที่คาเฟ่ที่เดิมที่เราเคยลองรถไอ้เจ้า Triple Speed RR ไปนะครับ แต่วันนี้ผมอยากลองตัวที่ ไหนล่ะนู่นอยู่นู่นแล้วโอ้โห พี่เขาเตรียมรถไปให้แล้วเดี๋ยวไปถามพี่ว่ารถทรงนี้ มันแบบคลาสสิกมากแล้วผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นรุ่นอะไรแต่ผมว่าเห็นแต่ครั้งแรกผมสะดุดตาผมก็เลยแบบอยากลองมากครับ แต่ผมมาดูพามาดูตัวเต็มๆสวัสดีครับพี่แทนเจอกันอีกแล้วนะครับพี่เดี๋ยวผมขอสอบถามเลยพี่ตัวนี้มันเป็นรุ่นอะไรครับพี่
Bonneville Bobber ครับ
แบบ พี่ผมไม่รู้เลยนะแต่ผมดูทรงแล้วมันชอบไงมันสวย
อ๋อครับ
ผมอันนี้คืออะไรนะครับไทอัม
Triumph Bonneville Bobber
ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับพี่ 1,200เลยใช่ไหมครับ
1,200 1,200 cc สองสูบ
สองสูบ
ครับผม
เป็นสองสูบแนวนอนเหรอ
เป็นวี
V-twin
ครับ
อ๋อแล้ว ตัวนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
605,000 บาท
605,000 บาท
ใช่
อ๋อครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะขอลองกันนะวันนี้ครับว่ามันเห็นแล้วมันสวยดีครับพี่แล้วมันน่าจะขี่ไม่ยากด้วยเนาะ
ครับ มันทนง่ายครับ
ครับ ตัวนี้มันมีอะไรพิเศษบ้างไหมพี่คันเนี้ย
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ก็มีโหมดครบหมด
ครบหมดเหมือนกันมีหมดเหมือนกัน
ใช่ครับ มีโหมดมี traction
อ๋อมี traction ให้ด้วย traction นี่ปรับได้ไหมพี่ปรับได้กี่ระดับไหมปรับได้ไหมหรือแค่เปิดปิดเฉยๆ
ปรับได้ เปิดปิดได้เลยครับ
อ๋อเปิดปิดเฉยๆใช่ไหมครับนี่ครับ
มันไม่เหมือนพวกรถ
ครับ
ที่พี่ลองเมื่อวาน มันจะปรับได้ละเอียด
ทรงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองขี่เลยนะครับว่า มันจะประมาณไหนเนาะเครื่อง 1,200 โอเคชิบ
กุญแจอยู่ข้างๆนะครับ
กุญแจ
ใช่ครับ
อ๋อกุญแจก็เสียบตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ปิดแล้ว
นี่ติดแล้วโอเค หน้าจอก็ออกสไตล์คลาสสิกเนาะครับเนาะพี่
ครับครับ
คลาสสิกเดิมเรียบๆตัวนี้ต้องกำคลัตช์ไหมพี่
เรียบ กำคาดสตาร์ทครับมัน
โอเคอันนี้ off run เหมือนเดิมได้ละ
ใช่ครับ
สตาร์ทตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกด
โอเค
สตาร์ท
แจ๋ว รถเยอะหน่อย โอ้แต่รู้สึกว่ามันขี่ง่ายนะ โอเค ขาก็อยู่ตรงนี้ โอ้ แจ๋วเลย <laughs> แต่มันขี่ง่ายจริงๆอะ ตัวนี้น่าจะไม่มี quickshifter นะครับเพราะมันเป็นแต่สไตล์คลาสสิก โอ้ได้อารมณ์แบบคลาสสิกจริงๆอะครับแต่น้ำมันเยอะนะขี่กลับบ้านเลยไหมเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก โอ้โหพุ่งมาก โอ้ยอย่าง smooth เห็นไหมพอขี่แล้วรู้สึกชอบเลยว่ะ ออกซ้ายไปนี่ดีกว่า เบรกหน้าถือว่าเอาอยู่นะเพราะว่าเป็นดิฟเบรกหน้าคู่นะครับ เอาจริงๆอ่ะในจริงๆของผมอ่ะผมก็ชอบทรงนี้เหมือนกันนะ ไป โอ้ ให้รู้ขี่ไทอัมตัวนี้แล้วมันรู้สึกว่ามีพลัง <laughs> รู้สึกว่าอยากแบบขี่ทางไกลคงจะไม่เมื่อยอ่ะได้ทรงที่เท่ด้วย รู้สึกว่าขี่แล้วเท่นะแต่ไม่เห็นภาพตัวเองแบบเดี๋ยวใครขอไปดูแต่กับน้องแบงค์ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย โอเค โอเค โอ้ย เบรกหน้าเบรกหลังคืออยู่มั่นใจอ่ะ เราไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ารู้สึกโคตรแจ๋วอะ ถ้ามีโอกาสนะถ้าผมมีเงินอ่ะ ผมออกแน่รุ่นนี้ คือสปอร์ตมันก็เริ่มชอบจริงกันก็ชอบสปอร์ตอะครับแต่มันก็อยากมีทรงนี้อ่ะสักคัน มันขี่สบายครับ เราขอมุดหน่อย ไป ขี่แบบสบายหลังก็ไม่ได้ตรงมากนะหลังก็จะประมาณโก่งๆนิดนึงแต่เท่ๆนิดนึงแขนก็จะประมาณนี้แหละ โก่งๆนิดนึง แต่เสียงนี่เร้าใจมาก เครื่อง2สูบวีทวิน เอาจริงๆนะชอบเลยนะ ชอบมากเลยว่ะมันเท่ว่ะ ถ้าออกทรงนี้ไปมันเบาะมันให้มาแค่เบาะเดียว มันเหมาะกับการขี่คนเดียวคือออกทริปไปคนเดียวอ่ะเพราะว่ามันเป็นโช้คแบบแนวนอนเนาะมันจะเหมาะซับแรงกระแทกดีสำหรับคนนั่งคนเดียวแต่ถ้าแบบซ้อนสองมันเสริมเบาะได้แต่ผมไม่แนะนำ เดี๋ยวเราออกไปส่งเส้นนู้นกัน แต่รู้สึกว่าขี่มั่นใจมากเลยนะมั่นใจไม่ได้แบบเมื่อวานผมลองไอ้ตัว สปอร์ตไปอ่ะไอ้ตัวที่เบิร์นอาร์ speed มันสูงมากไงก็แต่ก็เบาอยู่แต่ตัวเนี้ยคือคุมง่ายกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันต่ำพื้นลง ขามันลงเสมอแต่ผมว่าน้ำหนักน่าจะเยอะกว่า ตัวนั้นนะ เครื่อง1,200เหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วง แรงดึงแรงกระชากนี่โคตรแรง <coughs> คันนี้น้ำมันเยอะ แล้ว ถือว่าไม่ได้ลองแบบ top speed ไม่ได้ลองนะคือลองแบบ feeling เฉยๆนะครับผมไม่ได้ลองแบบจะลอง top speed อะไรคือมานั่งขี่แล้วได้ feeling นี้ก็ถือว่ารู้เลยแหละว่ามันดีแล้วเรื่องแรงเรื่องอัตราเร่งแซงคือไม่ต้องห่วงอ่ะ มันได้อยู่แล้ว ดูดิ ครับนี่กิ๊กไปก่อนนิดนึง โอ้แล้วมันก็มั่นใจมากมั่นคงมากเหมือนที่น้องแบงค์ว่าจริง ตอนน้องแบงค์ลองไปละ รู้สึกพุ่งมาก <laughs> ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสผมเอาจริงทรงนี้โคตรเท่ โอ้โห โคตรชอบเลยพี่
feeling ใช่ไหมครับ
โคตรดีเลย กระปิดกุญแจตรงนี้
นวล
นุ่มนวลมาก
ได้ผู้ดีอังกฤษ
ครับ
ผมชื่อนะ
สมชื่อมากครับพี่ ตัวนี้มันเป็นปีอะไรครับพี่
รถตัวนี้เหรอครับ
ครับ
ปีโฉมปีนี้2000
2000อ๋อยังเป็นปีที่แล้วใช่ไหมครับ พวกไอ้ก็ราคาดาวก็ดาว 10% เหมือนเดิม ดาวที่ 10%เหรอ
ใช่ครับเริ่มต้นที่ 10%ใช้คนค้ำประกัน1
อ๋อ
คน
ประมาณนี้เนาะ 10% ก็อยู่ประมาณ60,000ครับ ใช่ไหมพี่ประมาณ60,000 60,000นิดๆโอเค
ดิสคู่เป็นโบ
ดิฟคู่ Brembo ด้วยอันนี้คือให้ Brembo มาเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอย่างนี้เลยทั้งลำ
โอ้ยแบบระบบเบรกดีมากแล้วมันนุ่มนวลเบรกมันไม่ได้กระชากไม่ได้แบบจึ๊กๆอ่ะคือมันเบรกแล้วมันนุ่มนวลดี
ครับ
อู้เจ๋วมากถ้าผมมีโอกาสผมจัดแน่กันนี้ แต่ตอนนี้ถ้าเราจะ ใส่บอเซิร์ฟนี่ใส่ได้ใช่ไหมแต่ไม่แนะนำนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นโช้คแบบแนวนอน
ครับ
ซับแรงกระแทกอยู่นี่ประมาณนี้
โค้งระวัง
ครับ
ซับแบบคน
พวกนี้มันมีของแต่งสามารถใส่กระเป๋าใส่อะไรได้ไหมพี่
มีครับมี part แต่ง
อ๋อ เจ๋วเลยแบบสมมุติว่าใครอยากเดินทางใส่สามารถใส่ part แต่งได้ครับ สวยมากโอเคไงคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณพี่แทนมากๆครับให้ลองรถเหมือนกันแล้วก็พี่ต้นนะครับแนะนำก็เบอร์เดิมนะครับพี่เนาะ099เหมือนเดิม โอเคไงคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับได้ลองแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับผม
กุญแจอยู่ข้างๆนะครับ ใช่ครับ
อ๋อกุญแจก็เสียบตรงนี้ อันนี้ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปิดแล้ว ปิดแล้วโอเคใช่
หน้าจอก็ออกสไตล์คลาสสิกนะครับเนาะ
ครับคลาสสิกเรียบ
เรียบตัวนี้ต้องกำคลัตช์ไหมพี่
กำคาดสตาร์ทครับเหมือนเดิม
โอเคอันนี้ off run เหมือนเดิมได้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
สตาร์ทตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกด
โอเค
เดี๋ยว โอ้โหแต่รู้สึกว่า